สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือ add ไลน์มาได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะก็เท่ากับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่จ๋ามาจ้ะวันนี้เราได้พระดีๆเด็ดๆบ้านๆมาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะ พี่จ๋ามาจากพี่รายการแรกจะเป็นมีดนะคะพี่จ๋ามีดนี้จะเป็นของหลวงพ่อพี่นะหนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจะพี่จ๋าตามสภาพนะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะจะเป็นเชือกพันมาอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัด add ไลน์นะคะพี่ ดูกันให้เต็มๆชัดๆจะพี่จ๋าจะมีเป็นรอยจารของหลวงพ่อนะจะมีเป็นรอยจารหลวงพ่อจะมีเพชรพลอยสีแดงสีน้ำเงินจะพี่จ๋านะคะได้มาแบบนี้นะสภาพมีดด้านในเก่ามากพี่นะคะ เก่ามากจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า 1,500 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะเป็นมีดของหลวงพ่อพี่นะจ้ะพี่จ๋านะคะเห็นไหม รอยจารชัดเจนนะคะตามสภาพพี่ขานะคะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะภาพไม่ชัด add ไลน์พี่ขานะคะนี่ อันนี้จะเป็นด้ามจับนะคะพี่ตรงนี้จะเป็นด้ามจับจ้ะพี่จ๋านะคะส่วนอันนี้จะเป็นปอกจ้ะพี่จ๋านะคะนี่ 1,500 บาทนะจ๊ะ รายการต่อไปพี่รายการต่อไป อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ข้อมือหรืออะไรไม่มั่นใจพี่นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยเขย่าเหมือนมีอะไรอยู่ด้านในนะพี่นะคะเหมือนมีอะไร เนี่ย นะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่จ๋า ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่นะเป็นข้อมือหรือเปล่าไม่มั่นใจเช่นกันจ้ะนะคะ แต่เก่ามากพี่นะคะ เก่ามากนะคะพี่อันนี้800 บาทนะ ส่วนรายการนี้จะเป็น สร้อยประคำเป็นข้อมือนะประคำเม็ดใหญ่ๆพร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทพอจะพี่นะคะเหรียญปู่บุญจะมีรอยจารนะคะพี่นะคะแล้วก็จะเป็นเม็ดประคำใหญ่ๆดำๆจ้ะพี่นะคะตามภาพนั้นน่าจะเป็นข้อมือละค่ะพี่ขานะคะ เส้นนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพอนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการต่อไปจ้ะรายการต่อไปจะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะพี่มีหนุมานอยู่ด้านบนเล่มนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทพี่ไม่จะเป็นทรงปลายแหลมนะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจากสภาพมีดก็เก่าอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะนี่ค่ะพี่สภาพเก่าๆสวยๆนะรอยจารอักขระชัดเจนนะเป็นของหลวงพ่อกวยพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการต่อไปพี่เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดดอกนี้ดอกที่1ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะ600 บาทพี่นะคะ เป็นดำๆจ้ะพี่นะคะ ไม่ใช่ดำๆพี่สีออกสีเขียวเข้มนะเป็นตะกรุดเก่าเชือกถักค่ะพี่นะคะ นี่คือดอกที่1 600 บาทส่วนดอกนี้หนูรู้ว่าเป็นของหลวงพ่อทบจ้ะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อทบดอกนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะนี่เก่ามากสวยงามมาก600 บาทจ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นลกแมวจ้ะพี่จ๋านะคะ อยู่ในพลาสติกมองยากนิดนึงนะพี่นะรู้สึกว่าจะมีเหรียญบาทอยู่ด้านในพี่นะคะ พี่มองยากนิดนึงนะคะถ้าเกิดพี่ท่านใดสนใจยังไงภาพไม่ชัดภาพเบอร์ตามแม่ค้าไม่ทันนะพี่ add ไลน์นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่จ๋ามีเหรียญบาทนะอันนี้หนูขอไว้ที่800บาทจ้ะ ลูกแมวนี้หนูขอไว้ที่800บาทนะพี่นาได้มาสภาพนี้ช่วยในเรื่องค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะพี่นะพี่ท่านใดที่มองหานะคะพี่ขา นิมนต์เช่าได้นะเป็นลูกแมวเก่ามากพี่อยากจะบอกว่าเก่ามากนะ เก่าจริงๆพี่นะคะรายการนี้800บาทนะ800บาทจะพี่ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าเป็น เขาเรียกอะไรนะลืมแล้ว หลวงพ่ออะไรวะหลวงพ่ออะไรทุกอย่างอ่ะ แต่หนูลืมแล้วพี่เนี่ยค่ะ <laughs> เป็นหนังเสือนะพี่นะเป็นหนังเสือ เป็นหนังเสือจ้ะเป็นหนังเสือหนูลืมแล้วพี่หนู จำไม่ได้แล้วพี่อันนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะพี่นะคะอีกฝั่งจะเป็นขนนะอีกฝั่งจะเป็นขนนุ่มละมุนมือมากส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นหนังนะพี่นะแล้วจะมีรอยจานค่ะพี่จะมีรอยจานน่าจะเป็นเสือพี่นะคะเราก็จะมียันพี่นะคะขออภัยพี่เป็นยันเนาะเป็นยันพี่ตามภาพนะนี่ค่ะพี่สวยงามมากรายการนี้ขอไว้ที่800บาทนะถ้าจะผิดบอกว่าที่แม่ค้าบอกว่าเป็น หนังเสือแล้วก็จะเป็นขนนะพี่นะหนูลืมจะพี่หนูจำไม่ได้เนาะนะคะพี่รายการนี้800บาทนะพี่นะปลายทาง50บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะสินค้ามีเยอะพี่น้องบางทีแม่ค้าก็จำไม่ได้พี่นะคะต่อไปจะเป็นเป็นหลวงพ่อทาบพี่ขาเป็นหลวงพ่อทาบเป็นสีผึ้งของหลวงพ่อทาบนะนะคะพี่นะคะตามภาพนะพี่ท่านใดอยากได้เมียเพิ่มก็นิมนต์เช่าได้นะพี่นะขนาดชายหน่อยยังได้เมีย6คนนะ นี่ด้านในเปิดมาปุ๊บจะเป็นสีผึ้งสีเขียวสวยงามมากสีเขียวเหนียวซับด้านในจะมีปลา1ตัวตะกรุด1ดอกจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่ขารายการนี้แม่ค้าขอไปที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทาง50บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะเป็นยาหม่องสีทองสีส้มตาถ้วยทองพี่นะคะจะมีใบแบบนี้ไป1ใบพร้อมเนี่ยจะได้เป็นเซตอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ จะได้เป็นเซตอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะ600บาท อ่ะต่อไปพี่ต่อไปจะเป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นสีผึ้งเหมือนกันจ้ะพี่จ๋าด้านในจะมีขุนแผน1องค์ตะกรุด2ดอกแล้วจะมีแผ่นนี้1แผ่นพี่รายการนี้600บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ600บาทปลายทาง50บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะพี่ขาเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่ขานะคะ ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่องค์นี้500บาทนะพี่นะนะคะพี่องค์เล็กนะองค์เล็กมากองค์เล็กก็ไม่ได้เล็กมากก็ไม่ได้ใหญ่มากพี่นะขนาดกลางนะ500บาทจ้าส่วนต่อไปจะเป็นพระกิ่ง พระกิ่งนี้แม่ค้าไม่ทราบว่ากิ่งอะไรอยู่ในกรอบพลาสติกค่ะพี่ขาตรงกลางหน้าผากมันจะมีจุดสีทองอยู่1จุดนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระกิ่งอะไรพี่รายการนี้700บาทจ้ะพี่นะคะ700บาทปลายทาง50บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะส่วนรายการนี้พี่ขายจะเป็นทรงพระงั่งหรือพระอะไรหรือไม่มั่นใจหรือว่าพระใจค่ะพี่ตามสภาพนะรายการนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะ มียันสองข้างจ้ะพี่นะคะใส่หมวกด้วยพี่ถักเชือกนะ นะคะตามสภาพเลยพี่ได้มาแบบนี้นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นปิดตายันยุ่งปิดตายันยุ่งเนื้อเมกะพัดรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่เป็นเนื้อเมกะพัดนะนะคะพี่เก่ามากสวยงามมากจ้ะ เป็นเนื้อเมกะพัดจะ600บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟันจ้ะพี่จ้ะอาจารย์ฟันนี่500บาทนะจ๊ะนะคะพี่ สภาพเหรียญก็ผ่านการใช้งานมาเยอะนะคะคุณลูกค้าดูกันเอาเองนะ หมอมาได้แบบนี้ก็มาขายตามสภาพที่ได้มาจากคนเก่าๆก่อนๆนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้าพี่จ๋าพระมเหสวนจ้า พระมเหสวนองค์นี้ก็500บาทเช่นกันนะจ๊ะตามสภาพเลยค่ะพี่ขาส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวง ปู่เอี่ยมพิมพ์ฉลุนะพี่นะเลื่อมกรอบพี่นะคะอันนี้600บาทจ้ะพี่นะคะ600บาทปลายทาง50บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้าต่อไปค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะ นี่ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพี่หลังยันจ้ะเก่ามากนะคะ แล้วก็สวยงามมากด้วยพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะส่วนรายการนี้พี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบเนื้อได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าสภาพของสวยนะคะหลังยันจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะ ต่อไปเหรียญหลวงพ่อกันจะพี่500บาทเช่นกันพี่นะคะจะมีลงรักลงทองอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะเหรียญหลวงพ่อกันพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ไหมคะไปไวตามไม่ทันพี่แอดไลน์โทรหาเลยนะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ อันนี้จะเป็นทรงเหมือนพระยืนจะพี่เนื้อจะออกเป็นเขียวๆนะ เนื้อจะออกเป็นเขียวๆหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะคะรายการนี้ขอไปที่600บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นทรงเหมือนพระยืนนะจ๊ะพี่นะคะเนื้อออกเขียวๆพี่นะคะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระยุคใดนะคะพี่ ได้มาแบบนี้นะคะ600บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นพระร่วงอ่ะพระร่วงนะพี่นะพระร่วงแต่ไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะจ๊ะพี่นะคะ เนื้อสวยงามมากพี่เนื้อสวยงามมากเก่ามากนะคะพี่ตามภาพเลยนะ นะคะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพี่รายการนี้500บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังนะนะคะพี่ ปู่สุขวัดปากคลอง500บาทนะส่วนรายการจะเป็นพระปิดตาจ้ะพี่ปิดตาฝังตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังนะพี่นะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระปิดตาอะไรพี่นะคะ องค์นี้500บาทจ้ะพี่นะคะนี่ เก่ามากสวยงามมากพี่500บาทนะส่วนรายการจะเป็นพระพุทธชินราชจ้ะพี่จ๋า เป็น500บาทพี่นะคะ พระพุทธชินราชพี่500บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะหลวงพ่อเดิมลายธงชาติด้านหลังจะมีรอยจานของหลวงพ่อนะพี่นะองค์นี้500บาทจ้ะพี่ 500 บาทปลายทาง50 บาทจ้าต่อไปท้ายสุดสุดท้ายพี่องค์สุดท้ายนะ จะเป็น สมเด็จปกโพพี่ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีพี่ขาเป็นของหลวงพ่อกวยนะ เป็นของหลวงพ่อกวยพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะโอเคนะคะพี่ๆค่ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์โทรหาหนูได้นะคะพี่ 0840659180 นะคะสวัสดีจ้า